อ้าวมากลับมาดูแวดวงการเพลงกันบ้าง คุณตุ้ยธีรพัฒน์นะคะ
ค่ะ
ผู้บริหารคลื่นซี้ด 97.5 FM นะคะ ก็นำทีมเหล่าดีเจแถลงข่าวเปิดรายชื่อนักร้องที่มีสิทธิ์เข้าชิงรางวัล Seed Award ครั้งที่ 8 ค่ะ
พี่ครับพี่อย่าพูดเยอะอย่าพูดเยอะ ก็เป็น
ผู้บริหารสุดหล่อนะคะ
รางวัล
คุณตุ้ยธีรพัฒน์กรรมการผู้จัดการบริษัท Seed เอ็มคอตนะคะจำกัดก็นำทีมน้องๆ เหล่าดีเจนำโดยดีเจเดนะคะ แล้วก็มีดีเจอื่นๆอีกหลายคนเลย ร่วมแถลงข่าวเปิดเผยชื่อนักร้องชื่อดังนักร้องหน้าใหม่ ที่มีชื่อเข้าชิงรางวัล Seed Award ครั้งที่ 8 นะคะ มีการรวบรวมข้อมูลจากเพลงที่ได้รับการเปิดในคลื่นรวมถึงชาร์ตเพลงตลอดปีที่ผ่านมา แล้วก็มีการคัดสรรแยกแต่ละประเภทนะคะ ตามรางวัลต่างๆ เพื่อให้คนทั้งประเทศเนี่ยร่วมโหวตเข้ามาเพื่อตัดสินรางวัลชนะเลิศนั่นเองค่ะ
ปีนี้นะครับมีนักร้องทั้งหน้าเก่าหน้าใหม่มากมายจากหลากหลายสังกัดแล้วก็อิสระนะครับเข้าชิงรางวัลเยอะเลยนะครับทั้งรางวัลศิลปินหน้าใหม่ยอดเยี่ยมสุดซี้ดประจำปี รางวัลศิลปินหญิงยอดเยี่ยม รางวัลศิลปินชายยอดเยี่ยม รางวัลศิลปินคู่และกลุ่มยอดเยี่ยม รางวัลเพลงยอดนิยม รางวัลศิลปินโชว์ยอดเยี่ยม รางวัลศิลปินยอดนิยมนะครับรางวัลศิลปินเอเชียนยอดนิยม รางวัลศิลปินต่างประเทศ และรางวัลศิลปินเล็กโซซีดนะครับ แล้วก็รางวัลพิเศษคือ Seed Hall of Fame รวมทั้งหมด 11 รางวัลด้วยกันนะครับ
ใช่ครับ ก็คืออย่างที่บอกจริงแล้วยังเป็นคอนเซ็ปต์ที่เราเราเรายังพยายามรักษาอยู่นะครับ ก็คือในความเป็นกลางในการที่เอ่อเราที่จะเอ่อคัดนอมินีจากในหลาย ๆ category แล้วก็มาจากซึ่งมาจากเพลงที่ถูกเปิดนะครับทั้งหมดในปี 2555 นะครับนำมาจัดกลุ่มนะครับแล้วก็ปล่อยให้โค้งสุดท้ายนะครับเอ่อผู้ฟังทั้งประเทศได้มีโอกาสได้อ่าเป็นผู้ตัดสินนะครับผ่านการโหวตในช่องทางต่างๆ ทั้ง IVR ครับช่องทางทางเว็บไซต์ แล้วก็ทั้งช่องทางทาง SMS ครับ
สำหรับประชาก่อนเลยแล้วกันฮะนี่เป็นครั้งแรกที่มีชื่อเข้าชิง Seed Award ครับ ก็ปีนี้เข้าชิงสาขาศิลปินหน้าใหม่ ใช่ไหมใช่สิ ก็รู้สึกตื่นเต้นมากครับ เพราะว่าวันนี้มางานแถลงข่าวเราก็ไม่ได้คิดว่าตัวเราจะมีชื่อเข้าชิงด้วยหรือเปล่าแต่พอแบบมีเพลงเราดังขึ้นมาเอาเฮ้ยทำตัวไม่ถูกเลย เป็นครั้งแรกฮะ
ตนเองก็เป็นครั้งที่สองนะครับที่ได้เข้าชิงก็เมื่อเมื่อครั้งแรกก็เข้าชิงรางวัลศิลปินหน้าใหม่ ซึ่งก็ได้รางวัลมาก็ณตอนนั้นเองเลยก็ยังรู้สึกว่าคือก็ดีใจมากแล้วที่เราได้เข้าชิงก็ไม่คิดว่าจะได้รางวัลมาอะไรเงี้ยพอได้มาจริงๆก็เออดีใจมากอะไรเงี้ยแล้วก็ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สองละครั้งที่แล้วคือศิลปินหน้าใหม่ครั้งนี้ก็คือมาเป็นศิลปินยอดนิยมประจำปีแล้ว ซึ่งก็อย่างที่บอกคือไม่ได้คาดหวังไว้ว่าจะต้องได้รางวัลหรืออะไรครับ แต่แค่เรามีชื่อแบบถูกเสนอเข้าชิงอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกดีใจมากแล้วอะไรเงี้ยครับ
ได้
อ่าสำหรับงานประกาศรางวัล Seed Award ครั้งที่ 8 นะคะ ก็จะจัดขึ้นในวันอังคารที่ 19 มีนาคม ที่ Center Point Studio สุขุมวิท 105 นะคะ สามารถโหวตได้ทาง SMS นะคะ ทางระบบเสียงตอบรับทาง www seedmcot com ค่ะ
ไม่จ่อขนาดนี้ไปสัมภาษณ์พี่ตุ้ยกันใหญ่เลย ว่าเอ๊ะตกลงจะมีลูกคนที่สองหรือยัง
เรื่อง
คุณตุ้ยบอกว่ายังก่อนยังก่อน
อืม
ขอมุ่งเรื่องงานแล้วก็ลูกคนแรกก่อนนะคะ ส่วนเรื่องละครฟ้าจรดทรายขณะนี้ใกล้ออกอากาศแล้วค่ะ เหลือแต่เก็บรายละเอียดอีกนิดหน่อยเท่านั้นเอง
คุณรู้ไหมฟ้าจรดทรายถ่ายมากี่ปีแล้ว
นานมากนะ
สี่ปีแล้ว
จริงเหรอ
อืมยังไม่ได้ออกอากาศเลยอ่ะ
สี่ปีแล้วฟ้ายังไม่จรดทรายสักทีเลยเนี่ย
ใช่ค่ะ
ทำไมอ่ะ มันติดอะไรนานกันนะ
อู้ถ่ายเยอะถ่าย
แหม
location เยอะย้ายต่างประเทศต่างประเทศ
รายละเอียดเยอะอืม
อื
เก็บกันแบบ
แล้ว
ม
เนี่ย
คิวแต่ละคนนี่พี่อ่าน
โอ้
อืม
เนี่ยรอดิฉันรอให้ฟ้าจรดทรายสักทีอยากดู
แล้วยิ่งเป็นผู้บริหารด้วยใช่ไหม
โอ
ถ่ายต้องนานนะครับ
้
เดี๋ยวตอนออกอากาศจบไปไม่รู้ตัวเลย
จริงเพราะมันเร็วมากเดี๋ยวนี้ละครเขายาวไง
เออ
ครับผม
ค่ะ
อ่ะให้กำลังใจฟ้าจรดทรายนะคะพี่ตุ้ยสู้ๆ
อืม
ค่ะ มาอีกเรื่องหนึ่งไหมอ่ะ รอชมอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
อืม เรื่องอะไร
ครับผมอ่ะ เรื่องนี้นะครับแน่นอน.